คำเตือน ขอสงวนสิทธิ์ทั้งหลายในเทปวิดีโอนี้ และห้ามใช้เทปวิดีโอนี้เพื่อการอย่างอื่น นอกจากชมเพื่อความบันเทิงภายในที่พักอาศัยเท่านั้น ห้ามทำการเปลี่ยนแปลง ทำซ้ำ หรือเผยแพร่ส่วนหนึ่งส่วนใด หรือทั้งหมดของเทปวิดีโอนี้ โดยวิธีการหรือแบบอย่างใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำบันทึก การเผยแพร่ทางโทรเลข เคเบิล ทางโทรทัศน์ หรือเก็บไว้ในระบบ หรือวิธีการอย่างใดๆก็ตาม ที่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก โดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากเจ้าของลิขสิทธิ์ ผู้ละเมิดจะถูกดำเนินคดีตามที่กฎหมายบัญญัติไว้สูงสุด
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ
เครื่องคาราโอเกะวิดีโอโตชิบา เค หนึ่ง
ตอนนี้คุณอยู่ไหน
ให้ความสนุกภายในบ้าน
ไม่รักคุณแค่ไหนฉันอยากอยู่ในอ้อมแขนของคุณ
ความรักจากใจของฉันจากใจฉันจริงๆดีที่สุดสำหรับคุณคนดี ทำอย่างไรความรักเรานั้นเรานั้นจะอยู่อย่างนี้
ทุกคนสามารถร้องด้วยกันโตชิบาคาราโอเกะวิดีโอ เค หนึ่ง
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ
โตชิบ้าบาซูก้า ถ้าโทรทัศน์ของคุณเป็นโตชิบ้าบาซูก้าแล้วก็ คุณจะได้ยินพลังเสียง super surround รอบทิศทาง โตชิบ้าบาซูก้าเครื่องเสียงที่รับภาพได้
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ
เลยมารักเจ๊เชียร์เราแน่
ซักผ้า
ซักผ้าเป็นเรื่องของใครนักซักอยู่ไหนและไม่ใช่สักคน
นี่ไงละซักเก่งสักคนซักไม่เคยบ่นต้องนักซักโตชิบา
ทุกคนเป็นมือสมัครเล่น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 เก่งซักผ้า
มืออาชีพต้องโตชิบานักซักเสื้อผ้าทนทานถูกใจ
เราไปก่อนละค่ะ
เครื่องซักผ้าโตชิบานักซักมืออาชีพ โตชิบานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ
เอาความรักฉันนั้นคืนกลับมา
มามามาทางนี้แล้วจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น นี่ไงเคยเห็นแล้วหรือยัง
ตู้เย็นโตชิบ้าใหม่ ขยายช่องแช่แข็งใหญ่ขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่เสียพื้นที่ด้านล่าง ระบบความเย็น Cool Surround เพิ่มแผงความเย็นด้านหลัง เย็นเร็วขึ้น
ดีออกอย่างนี้หาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ ยกไปเลยสิ
ตู้เย็นโตชิบ้าใหม่ พลิกแบบเพื่อชีวิตใหม่
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ
สายฝนพรำทุยใจฉันดำทำเพียงได้ลง
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ
ฟังเสียงแต่นาฬิกา
เครื่องคาราโอเกะวิดีโอโตชิบา เค หนึ่ง
ตอนนี้คุณอยู่ไหน
ให้ความสนุกภายในบ้าน
ไม่รักคุณแค่ไหน ฉันอยากอยู่ในอ้อมแขนของคุณ
ความรักจากใจของฉัน จากใจฉันจริงๆ ดีที่สุดสำหรับคุณคนดี
ทำอย่างไรความรักเรานั้นเรานั้นจะอยู่อย่างนี้
ทุกคนสามารถร้องด้วยกันโตชิบาคาราโอเกะวิดีโอ เค หนึ่ง
เชิญพบกับเพลงแรกได้เลยครับ เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ
โตชิบาบาซูก้า ถ้าโทรทัศน์ของคุณเป็นโตชิบาบาซูก้าแล้วก็ คุณจะได้ยินพลังเสียง super surround รอบทิศทาง โตชิบาบาซูก้าเครื่องเสียงที่รับภาพได้
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ
ซักผ้าเรื่องของใครนักซักอยู่ไหนและไม่ใช่สักคน นี่ไงละซักเก่งสักคนซักไม่เคยบ่นต้องนักซักโตชิบา ทุกคนเป็นมือสมัครเล่นลำเล่นลำเล่นซักผ้า มืออาชีพต้องโตชิบานักซักเสื้อผ้าทนทานถูกใจ
เราไปก่อนละค่ะ
เครื่องซักผ้าโตชิบานักซักมืออาชีพ โตชิบานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ
มามา มาทางนี้แล้วจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น นี่ไงเคยเห็นแล้วหรือยัง
ตู้เย็นโตชิบ้าใหม่ ขยายช่องแช่แข็งใหญ่ขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่เสียพื้นที่ด้านล่าง ระบบความเย็น Cool Surround เพิ่มแผงความเย็นด้านหลัง เย็นเร็วขึ้น
ดีออกอย่างนี้หาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ ยกไปเลยสิ
ตู้เย็นโตชิบ้าใหม่ พลิกแบบเพื่อชีวิตใหม่
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ เชิญพบกับเพลงต่ ไปได้เลยครับ
เครื่องคาราโอเกะวิดีโอโตชิบา เค หนึ่ง
ตอนนี้คุณอยู่ไหน
ให้ความสนุกภายในบ้าน
ไม่รักคุณแค่ไหนฉันอยากอยู่ในอ้อมแขนของคุณ
ความรักจากใจของฉันจากใจฉันจริงๆดีที่สุดสำหรับคุณคนดี ทำอย่างไรความรักเรานั้นเรานั้นจะอยู่อย่างนี้
ทุกคนสามารถร้องด้วยกันโตชิบาคาราโอเกะวิดีโอ เค หนึ่ง
เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยครับ